ใส่รวมกันแล้วก็มี
ถังปฏิกรณ์
ปฏิกรณ์ถังปฏิกรณ์
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันที่3 เสร็จแล้วจากถังปฏิกรณ์นี้ก็มาถึงอาคาร
ซึ่งก็หนา ครับ ซึ่งเป็นปูนชั้นแรกก่อน
ตัวอาคารก็เป็นปูนข้างแรกก็อาจจะเป็นปูนมีเหล็กนะฮะ
ครับ โครง
อาจจะ
คอนกรีตเสริมเหล็ก
ตรงนี้ ยังไม่หนามากแต่ชั้นสุดท้ายเนี่ยหนา2
ครับ
เมตรประมาณ
ครับจริงไหมครับที่เขาบอกว่า
ก็จริง
เอาเครื่องบินชนเนี่ยมันยังไม่เป็นอะไรเลย
นี่ฮะนี่เป็นเงื่อนไขของ องค์กรปรมาณูระหว่างชาติก็คือ IAEA
ครับ ครับ
ออกมาล่าสุดว่าต่อไปปฏิกรณ์ที่สร้างเนี่ยอาคารคุมตัวนี้เนี่ยถ้าเครื่องบินชนต้องไม่เป็นไร
นี่เกิดมาจาก911หรือเปล่า
<laughs> ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
9/11 ที่เอาเครื่องบินชนตึกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนะฮะ
ครับ ถูกต้องฮะนั่นแหละฮะเขาก็เลยมีเงื่อนไขนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้การออกแบบตรงนี้เนี่ยก็เลยจะต้องป้องกันอันนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ย
เอาเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ตัวอาคารนี้มันก็จะปิดตัวเองทุกอย่างอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยพิสูจน์ทราบมาครั้งหนึ่งก็คือเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ Three Miles
Three Mile Island ครับ
Three Mile Island เนี่ยพอเกิดเหตุปุ๊บอาคารนี้ปิดตัวคนออกนะ
ครับ
ทั้งหมดนี้ปิดรังสีอะไรที่เกิดขึ้นที่มีปัญหาก็อยู่ข้างในหมดไม่มีอะไร
ก็อยู่ข้างใน อืม
แล้วก็ปิดทิ้งไว้เขาเรียนว่าพอปิดทิ้งไว้แล้วก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากข้างนอก
ครับ ครับ ก็ทิ้งไว้ให้มันกัมมันตภาพรังสีมันลดลงตามอายุของมัน
มันสลายตัวไป
ครับ
ขณะเดียวกันโรงไฟฟ้าใหม่ๆที่สร้างขึ้นถ้าไม่จำเป็นหรือไม่ต้องการที่จะใช้พื้นที่เดิม
ครับ
ก็ไม่ต้องไปรื้อถอน ไม่ต้องไปรื้อถอน
ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น
ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างที่ฝรั่งเศสนะฮะเขาสร้างโรงใหม่ข้างๆ
ครับ ที่ผมไปเคยดู ครับ
2โรงไอ้โรงเก่า2โรงก็ปิดไว้
ครับ ก็ยังอยู่
สามารถที่ไปเดินเที่ยวไปเดินดูได้
ใช่ใช่แล้ว
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวข้อได้เปรียบของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็คือมันไม่ได้ต้องการที่ใหญ่โตมโหฬารอะไร
ไว้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเชื้อเพลิง1กิโลเนี่ยมันให้
ครับ
300,000 หน่วย
ใช่
ปีหนึ่งลงขนาด 1,000 เมกะวัตต์เนี่ยเราใช้เชื้อเพลิงแค่ 24-25 ตัน
24 25 ตันก็นิดเดียวฮะ
นิดเดียวถ้าเทียบกับถ่านหินก็คือ
ทำ
2.5 ล้านตัน
โอ้โห
ใช่ไหมฮะเพราะนั้น
2.5 ล้านตันอืม
ต่อปีเนี่ยใช้แค่นี้เราก็เลยในอาคารโรงไฟฟ้าเขาก็จะมีที่เก็บเชื้อเพลิง
ครับ คือเก็บพอสำหรับตัวเองอยู่แล้วครับ
ฮะสำหรับตัวเองเก็บไว้เพราะว่าอายุ
คือกากนิวเคลียร์ก็สามารถเก็บในโรงไฟฟ้าได้เลยครับ
ต้องครับอายุปัจจุบันนี้จะอยู่ 50-60 ปีเท่านั้นแล้วปัจจุบันนี้ก็มี
ครับ
ที่เราเรียกว่าเป็นบริษัทที่ขายเชื้อเพลิงทั้งหลายนี้ก็มามองถึงว่ากิจการถ้าจะดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะเป็นการให้เช่าเชื้อเพลิง
ครับ
เชื้อเพลิงที่ออกมานี้มีคุณค่าเกือบจะมากกว่า
มีพลูโตเนียมมีอะไรต่ออะไรที่สามารถเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลย
ตอนที่ใส่เข้าไปด้วยซ้ำไป
เรียกว่า ไอ้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยกลายเป็นแค่ทางผ่าน
ถูกต้องฮะ
ของการผลิต Product อีกตัวหนึ่งซึ่งมีมูลค่าสูงกว่าเดิมอีก
ฮะฮะ ใช่ถูกต้องครับ
ซึ่งมีกัมมันตภาพรังสีที่สามารถเอากลับมารีไซเคิลเอามาใช้ได้อีกรอบหนึ่งคือแค่ปรับอะไรนิดหน่อย
ใช้ได้อีกครับ ฮะ นั่นก็กลายเป็นว่าต่อไปเรื่องของการบริหารเชื้อเพลิงนี้ก็จะเปลี่ยนไป
อืม ครับ
ก็คือเรามีที่เก็บก็จริงรอให้มันทิ้งไว้ในน้ำให้มันระบายความร้อนให้มันเย็นแล้วก็ขนไป
ให้มันเย็น ครับเป้าหมายของเรา5โรงนี่สักกี่เมกฮะ
ครับก็โรงละ 1,000 เมกะวัตต์นะฮะก็ตามที่
อืมก็รวมแล้ว 5,000 เมก
5,000 ตามที่เรียน
คิดเป็นประมาณเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้าเดินเครื่อง5โรงเสร็จแล้วก็จะมีส่วนของโรงไฟฟ้าการผลิตไฟฟ้าประมาณ 11%
11% ก็ถือว่าเยอะขึ้นกว่าเดิม
ก็เยอะขึ้นนะ
คือเดิมไม่มีเลย
ถึงตอนนั้นถ้าเป็นไปตามแผนนะเมื่อสิ้นปีอีก
ครับ ครับ
20 ปีเนี่ย
ครับ
ก็คือเราจะลดการใช้ก๊าซธรรมชาติลงเหลือไม่เกิน 40%
อืมคือจาก 70 ลงเหลือ40
เพราะว่าปัจจุบันนี้เรา พึ่งพามากเกินไป
ครับครับ
นะ ขอเรียนว่าแผนที่เราจะดำเนินการเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยจะเป็นไปได้หรือว่าจะเกิดขึ้นได้นี่ก็ต้องรอให้รัฐบาลว่าจะเอายังไงเพราะว่าปัจจุบันนี้คณะกรรมการที่เรียนเมื่อตอนที่แล้ว
ครับ ครับ
ว่าเรามีคณะกรรมการที่ตั้งโดยรัฐบาลให้มาดูเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ ครับซึ่งดรกมลก็อยู่ในกรรมการนั้นด้วย
เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรใช่ครับ
ครับ
ก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของกฎหมาย
ครับ
เพราะว่าเราจะต้องตั้ง ผู้ควบคุมดูแลโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นี้ขึ้นมา ปัจจุบันนี้ปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยเขาดูแลเฉพาะปฏิกรณ์วิจัย
ครับ
เขาก็เลยมีกฎหมายดูแลเฉพาะปฏิกรณ์วิจัย
อืม
ต่อไปพอมีโรงไฟฟ้าเขาเราเรียกว่าเป็นปฏิกรณ์ที่ผลิตกำลัง
ครับ
power reactor
ก็ต้องทำใหม่ทั้งหมดระบบระเบียบ
ต้องเอา
กฎหมายทุกอย่าง
กฎเก่านั้นมาลื้อแล้วก็เสนอตอนนี้ได้เสนออยู่ที่
ครับ
รัฐบาลแล้ว นะก็รอว่าตรงนี้จะเป็นอย่างไร
อืมเรียบร้อยหมดแล้ว ครับ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ทางด้าน commercial หรือว่าทางด้านการพาณิชย์การอุตสาหกรรมนี้ก็จะมามองว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะมีส่วนในการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อะไรได้บ้าง
ครับ
ด้านอุตสาหกรรม
อืม
เหล็กอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้
ครับแล้วก็ต้องไปดูเรื่องตำแหน่งที่ตั้งอะไรต่างๆ
แล้วก็ขณะเดียวกัน ครับสถานที่ตั้งนั้นก็อยู่ในกลุ่มของอนุอีกชุดหนึ่งที่จะต้อง
ต้องมีการศึกษา
ทำการทำรายงานความศึกษาเบื้องต้นนะ
อืม
รายงานการศึกษาเบื้องต้นนี้ก็จะต้องมามองว่า แผนของประเทศนี้ ที่จะเอามาเข้าระบบมันจะเป็นยังไงการเงินที่เราจะต้องใช้ในโรงไฟฟ้าเราจะทำไง
ต้องวางแผนเรื่องการเงินทุกอย่างหมด
นะ
ครับ
ทุกอย่างก็อยู่ในรายงานความเหมาะสม
เรียกว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยถ้าอยากจะใช้นิวเคลียร์อยากใช้ไฟฟ้าถูกลงมาอีกนิดก็ต้องฝากความหวังไว้กับกรรมการชุดที่ดร.กมลนั่งอยู่ด้วยนะครับ
ครับเราก็อยู่ระหว่างการทำเราเรียกว่ารายงานความพร้อมของประเทศไทย
ครับ
ซึ่งตามเงื่อนไขของ
แล้วคิดว่าจะเมื่อไหร่จะฟันธงได้ครับดร.กมล
IAEA เนี่ยระบุว่าเราจะต้อง complete ทำให้เสร็จสิ้น 19 item
ครับ
ที่มันจะเกี่ยวข้องตั้งแต่เรื่องของ นโยบายประเทศไปจนถึงเรื่องของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าจนเสร็จสิ้น ทั้งหมดนี้เราอยู่ระหว่างการดำเนินการแล้วก็เดือนกรกฎาคมเราจะเอารายงานนี้ไปคุยกับ IAEA
ครับ
คุยกันเสร็จกลับมาเราก็จะทำฉบับภาษาไทยเสนอรัฐบาล
อืมอืมอืม
ก่อนสิ้นปี พอเสนอรัฐบาลก็คือ
โอเค
ท่านรัฐมนตรีพลังงานก็คงจะต้องไปเสนอรัฐบาลว่าจะเอาหรือไม่เอา
ถ้างั้นวันนี้เราคงต้องฝากความหวังไว้กับกรรมการชุดท่านแล้วครับแล้วก็ฝากความหวังไว้กับคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีด้วยซึ่งคงต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่
ครับ ใช่ครับก็ จะต้องดูว่าเราจะเดินหน้าได้หรือไม่เพราะว่าการก่อสร้างมันจะต้องใช้เวลาอีก6
มีความสำคัญ
ถึง 10 ปี
ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านดร.กมลมากครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
เราคงต้องลาไปก่อนแล้วก็ฝากความหวังเรื่องนิวเคลียร์ไว้กับ คณะกรรมการชุดนี้แล้วก็ประชาชนชาวไทยทุกคนคงจะเข้าใจเรื่องนิวเคลียร์มากขึ้นวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ